ครับ TheGuidelanna นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดจองกลางแล้วครับผมเป็น วัดเก่าแก่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นด้านหน้าเราเนี่ยครับเป็น ตุ๊กตาไม้ครับ ตุ๊กตาไม้นะครับ ซึ่งนำมาจากพม่าเลยนะครับผมศิลปะของพม่า ก็เป็นของเก่าแก่นะครับ เป็นฝีมือของช่างพม่าซึ่งนำมาจากพม่าโดยตรงเลยนะครับ ก็เป็นตุ๊กตาที่แสดงเรื่องราวต่างๆตาม พระเวสสันดรชาดกนะครับผม นี่ครับ เป็นตุ๊กตาที่ทำจากไม้นะครับ ครับนอกจากตุ๊กตาไม้แล้วก็จะมี ข้าวของโบราณนะครับผมเก่าแก่
จะดู
เนี่ยครับ
ในเซี่ยงไฮ้
ก็จะแสดงอยู่ในตู้เลยนะครับ
คล้ายๆเหมือนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะพาปาไปวัดหนึ่งที่พม่า
เป็น พระไตรปิฎกครับ
ในนั้นอ่ะข้างในจะเป็นทองสีเหลืองอร่ามแล้วก็มีแบบของมีค่าทุกอย่าง ไม่อันนี้เป็นของชาวบ้านนะที่นู่นจะมีของมีค่า
นี่ครับ
เยอะแยะมากมาย
ดูอันนี้
ฮะ
เป็นรากไผ่เนี่ย มีขา มีขา มีขาเป็นเหมือนเป็นตัวหนอนนะ
เออ ไม่ได้ไม่ใส่หัวมันอย่างกับไดโนเสาร์
พระไตรปิฎก